ภาคภูมิใจในแหล่งศึกษาสถานน้ำกระชอนเส้นจรยิ่งใหญ่ มันภาคเพียรจะเรียนวิชาเพื่อ
สวัสดีครับศิษย์เก่าเซนต์จอห์นช่างสำรวจรุ่นสิบที่รักทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นผมขออภัยตั้งใจจะมาร่วมรุ่นเมื่ออาจารย์ทวีศักดิ์ได้ติดต่อ ว่าพวกเรากำลังจะมีการรวมรุ่นกันที่พัทยา ตั้งใจอยากจะไปแต่ว่าบังเอิญช่วงนี้ ทางมหาวิทยาลัยเซนต์จอห์นกำลังต้องจัดการประชุมระหว่างประเทศ ร่วมกับทาง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ก็เลยต้องมาที่เชียงใหม่ แล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่นี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เป็นการประชุมทางวิชาการ ที่มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยต่างๆในเอเชีย มานำเสนอบทความทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาต่างๆในเอเชีย กับวิธีการสื่อซึ่งปัจจุบันนี้ก็ เทคโนโลยีด้านการสื่อสารก็ได้มีการ พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับก็เป็นการประชุมทางวิชาการกัน ผมขอแสดงความชื่นชมกับ ช่างสำรวจ รุ่นสิบนี้เพราะว่าได้ข่าวว่ามีการรวมรุ่นได้มีการพบปะกัน แล้วก็ทำกันอย่างสม่ำเสมอ เป็นรุ่นที่มีจำนวนค่อนข้างมาก แล้วก็มารวมรุ่นกันแต่ละครั้งก็เป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวต้องขอแสดงความชื่นชมด้วย ทุกครั้งที่ผมได้ข่าว เกี่ยวกับเรื่องของศิษย์เก่าไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนก็ตามของเซนต์จอห์น ก็อดที่จะ แอบติดตาม แล้วก็ รับฟัง ด้วยความสนใจแล้วก็ด้วยความชื่นชม ช่างสำรวจนี้ก็ ก็ผมก็ติดตามทาง Facebook ด้วยนะครับก็เห็นมีการติดต่อมีการส่งข่าวมีการ อัปโหลดอะไรต่างๆกันก็ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่ มากกว่านั้นก็คือว่า ทุกครั้ง ที่ได้ข่าว พวกเราได้รับความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าในชีวิต ผู้ที่เป็นครูทุกๆคนก็อด ดีใจแล้วก็แอบ ที่จะชื่นชมไม่ได้ มีความรู้สึกดีใจไปกับ บรรดาศิษย์เก่าเหล่านี้ และในเวลาเดียวกัน เมื่อใดก็ตามที่ได้ข่าวอะไรก็ตาม เกี่ยวกับศิษย์เก่า ที่อาจจะ ที่อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรืออาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคใดๆก็ตามในชีวิตเราก็อดเป็นห่วงแล้วก็ ภาวนาที่จะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี การรวมรุ่นกันในลักษณะอย่างนี้ทำให้นึกถึงท่านอาจารย์สมัย ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเซนต์จอห์นทุกๆแผนก ท่านเสียไปแล้ว สี่ห้า ปีมาแล้วนะครับ ท่านจะเป็นคนหนึ่งที่ ที่ให้ความสำคัญให้ความสนใจและความเอาใจใส่ กับ นักเรียนทั้ง ผู้ที่เรียนอยู่ในปัจจุบันและผู้ที่จบไปแล้ว ด้วยเหตุว่าท่านตั้งเซนต์จอห์นขึ้นมาก็เพื่อพวกเรา ให้ได้รับความรู้ให้ได้รับทักษะให้ได้มีความสามารถในการไปประกอบอาชีพต่างๆแล้วก็ในเวลาเดียวกันท่านก็ ให้ความรักให้ความเมตตา ด้วยการอบรมด้วยการสั่งสอน นักเรียนทุกๆคนทุกรุ่นมาโดยตลอด ได้มีการรวมรุ่นศิษย์เก่า ครั้งใหญ่เมื่อก่อนหน้าท่านเสียประมาณปีหนึ่ง ตอนนั้นก็มีมากันค่อนข้างเยอะนับร้อยนับพัน เป็นความชื่นใจที่ท่านได้เห็นผลงานที่ท่านได้สร้างเอาไว้มีศิษย์เก่าจำนวนมากมายซึ่งได้ประกอบหน้าที่การงาน ในในที่ต่างๆด้วยยศด้วยตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่โตหลายๆคน ผมเชื่อว่าเซนต์จอห์นช่างสำรวจรุ่นสิบนี้ก็ก็เช่นกัน ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เราจะทำงานทางด้านเรื่องของที่ดินแต่ว่าในเวลาเดียวกันก็ก็ก็มีหลายท่านนะครับที่ได้ ได้ประสบความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วย ต้องขอแบ่งปันเรื่องหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้เซนต์จอห์นของเรานั้นมีโรงเรียนที่จังหวัดเลยอยู่ที่อำเภอเชียงคาน เป็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นเพื่อเด็กยากจนโดยเฉพาะ เวลาที่เราคัดเลือกเด็กเข้าโรงเรียนนี้ก็ต้องดูว่าเขามีความยากจนหรือเปล่าเพราะจุดประสงค์เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้เอาเด็กยากจนมาเรียนที่กรุงเทพเพราะว่าเราจะต้องพรากเขาจากครอบครัวแล้วการมาอยู่ในเมืองใหญ่ๆอย่างนี้บางทีก็ก็ทำให้เขาอาจจะ พลั้งพลาดแล้วก็เสียไปได้กลับไปบ้านแทนที่จะดีขึ้นกลับติดใจหลงไหลในความซีวิไลซ์ของเมืองใหญ่ๆดังนั้นเราก็ไปเปิดโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านท่าบ่มอำเภอเชียงคาน ที่จังหวัดเลย ตอนนั้นผมก็ไปรวบรวมที่ดินซึ่งชาวบ้านเขาก็ขายให้ในราคาไม่แพงแต่เป็นที่ดินที่ที่ไม่มีหลักฐานอะไร ก็จับจองกันไป บังเอิญช่วงนั้นก็มีที่ดินที่จังหวัดเลยนั้นเนี่ย เป็นศิษย์เก่า เป็นศิษย์เก่าช่างสำรวจผมก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับอาจจะเป็นรุ่นพวกเราก็ได้ รู้สึกจะรับผิดชอบดูแลงานที่ดินที่ที่จังหวัดเลยเมื่อไปติดต่อเขาก็ให้ความช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะครับมีการประชุมชาวบ้าน ออก ประชามติอะไรต่ออะไรต่างๆจนกระทั่งในที่สุด ที่แปลงเล็กแปลงน้อยที่ที่รวบรวมมาจากชาวบ้านนั้นก็ได้ได้รับการออกเป็นโฉนดอย่างเรียบร้อยถูกต้อง แล้วเราก็ได้สร้างเป็นโรงเรียนขนาดขนาดกลางนะครับนักเรียนตอนนี้ก็มีสามร้อยกว่าคนมาจากหกสิบสามหมู่บ้านด้วยกัน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่กระหายผู้ที่อยากจะได้รับความรู้อยากจะได้รับการศึกษาที่ดีไม่มีโอกาสมาเรียนในเมืองใหญ่หรือมากรุงเทพแต่เซนต์จอห์นไปเปิดที่นั่นเขาก็ให้ความสนใจในการที่จะ มาเรียนมันก็เต็มตาม ปริมาณหรือจำนวนที่เราพอจะรับได้นะครับสำหรับโรงเรียนในหมู่บ้านหรืออยู่ต่างจังหวัดกันอย่างนั้น ก็ขอ ขอทักทายขอสวัสดีพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีโอกาสได้ได้พบกับพวกเรา ถ้าหากว่ามามาเจอกันอีกมารวมรุ่นกันอีกนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้ากลับมาที่เซนต์จอห์นได้ก็คงจะเป็นที่ดีใจของบรรดาครูบาอาจารย์แล้วก็ถึงตอนนั้นเราก็จะได้พบได้เห็นหน้าแล้วก็ทักทายกันนะครับวันนี้ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสนุกกับการรวมรุ่นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับสวัสดีครับ